หมาแดง ป.เคมีเทค จำกัด ร่วมกับ บริษัท จั้วเจริญกำแพงเพชร 1999 เสนอ
ครับสวัสดีครับผมแมนครับเจ้าของร้านรุ่งเรืองการเกษตรไทรงามครับวันนี้มาดูแปลงนาของลูกแปลงนะครับไอพี่โรดข้าวตอนนี้เป็นไงบ้างพี่
ข้าวช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างตั้งท้องครับ50 กว่าวัน
ได้ใช้สินค้าตัวไหนไปบ้างแล้วของ
ก
หมาแดงตัวเนี้ย
็ ใช้ของมาแดงก็ตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะดาราดิว แล้วก็ไทยตัวไทยแบกก็กำลังก็ขาดไม่ได้ครับช่วงนี้
มีอะไรให้ผมแนะนำบ้างไหมพี่ พวกเกี่ยวกับสินค้าเนี่ยพวก
ถ้าอยากให้ สินค้าใหม่ๆของหมาแดงก็มีอะไรใหม่ๆก็ให้แนะนำให้ลูกทีมบ้างก็ได้ครับ
เปรียบเทียบปฏิทินของหมาแดงนะพี่ที่เขาทำมาให้เราดู
ก็ดูอยู่บ้างครับ
เอามาเปรียบเทียบกันเนาะ
ครับ
ครับขั้นตอนต่อไปพี่จะ
ขั้นตอนต่อไปคือต้อง หว่านปุ๋ยอีกรอบหนึ่งแล้วก็ฉีดยารับท้อง ฉีดยารับท้อง
ฉีดยา พี่อำไพครับตอนนี้ข้าวอยู่ในช่วงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ข้าวตอนนี้อยู่ที่เดือนกว่าแล้วครับ
ได้ดูปฏิทินของหมาแดงไหมใช้ตามปฏิทินของหมาแดงไหมพี่
ใช่ครับ
มีตัวไหนมั่งตัวนี้ยาที่
ชุดข้าวเล็กครับ
อ๋อตอนนี้เจอปัญหาอะไรไหมป่ะพี่ข้าวตอนนี้
ตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วก็ใช้ไทแบกผมก็เริ่มฉีดตั้งแต่เล็กมาแล้วครับแรงเบิดรบกวนปันใดวะ ฉีดเอาไทแบกก็เป็นนั้นมาฉีดรุ่นนั้นมาจะได้เดือนละมั้งเนี่ย ตอนนี้มีอย่างแมงอย่างลงอยู่ ใบขาวกับท่านมี
นี่ก็
ฉีดเชื้อรา
12 วันครับเนี่ย
พวกม้าแดงพวกไทยแบกพวกอะไรต้องเอามาฉีดไว้
ครับ
ดูตามปฏิทินของม้าแดงเลย เขาจะมีปฏิทินให้
ครับ
ว่าช่วงไหนช่วงไหนเราต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของม้าแดงตัวไหนเราก็ดูตามปฏิทินเลยเด้อยาคุมหญ้าหว่านอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ
ครับ
อัดน้ำให้ท่วมยอด ท่วมเนี่ยไม่ต้องท่วมข้าวด้วยข้าวก็ตาย
แต่ส่วนมากก็จะมาเก็บคือว่า
ครับ
ยาเม็ดครับ
ดาราท็อกนะ
ครับ
ดาราท็อก
ของหมาแดงครับ
ครับ
ใช่ครับเก็บจะอยู่ดีกว่าครับ
ปีนี้เป็นปีแรกมันอาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่ปีหน้าถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจอยากจะเข้าร่วมนะครับยินดีส่งเข้าประกวดครับเบอร์ติดต่อก็คือ 0910302693 ครับ
สวัสดีครับพ่อนรงค์ครับตอนนี้ข้าวเราอายุสักกี่วันแล้วครับพ่อ
ครับครับ ตอนนี้ได้45วันแล้วครับ
45 วันเนาะช่วงนี้
ครับ
45 วันอยู่ในช่วงนี้เนาะ
อ่า ครับ
ในเนี้ยตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงช่วงนี้พ่อได้ใช้ตัวไหนไปบ้างละ
ก็ใช้ตัว
ดารานิวยาคุมไปแล้ว
ครับคุมไปแล้วแล้วก็ต่อมาก็เป็นฉีดใช้
เชื้อรา
เชื้อราตัวนี้ไป
ตัวเบนเวอรี่เป็นคาร์บิสารคาร์เบนเดซิม
ครับ ครับครับกำจัด
แต่ดูจากสภาพแล้วข้าวใบเขียวตั้งดี
ครับ
เริ่มมีอาการของหนอนใบขาวหรือหนอนม้วนใบนิดเล็กน้อย
ครับเริ่มมีแล้วครับเราจะลงนี่แหละครับ
จะฉีดยังไงใช้โดรนฉีดแล้วฉีดเอง
นี่มา ใช้โดดฉีดครับ
ใช้โดรนฉีดเนาะ
ครับผมใช้โดดฉีด
ได้ครับ
ครับครับ
ทีนี้ของคุณพ่อเนี่ยซื้อสินค้าจากร้านไหนครับ
อ่าก็คือร้านคำพันธ์การเกษตรครับผมที่
ตลาดคำพันธ์การเกษตรอยู่เขาเรียกตลาดอะไร
ครับอยู่ที่ ตลาดวังพิกุลครับตลาด
ตลาดวังพิกุลอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร
ครับ ครับ
นะครับฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ นะครับว่าร้านคำพันธ์การเกษตร
ร้านคำพันธ์การเกษตรนะครับมีสินค้าหมาแดงทุกตัว
ครับ ครับ
นะครับแนะนำไปหน่อยครับว่าตอนนี้อายุข้าวเท่าไหร่ยังไงปักดำไปเมื่อไหร่และใช้ผลิตภัณฑ์หมาแดงตามปฏิทินตัวไหนไปบ้างเลยครับเชิญ
ใช้ตัวนี้ค่ะดาราทใช่ค่ะ
ยาคุมดาราท็อกยาวาเมสไซ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุมหญ้า หลังจากนั้นใช้ตัวไหนอีกต่อครับ
ข้าวได้ประมาณ สัก15วันนะคะหลังจากปักดำได้ 15วันนะคะ
ครับ หลังจากปักดำ ครับ
ก็เลยฉีดยาใช้ตัวไทแบกอีกค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากใช้ไทแบกไปแล้ว
ใช้ไทแบกแล้วเหมือนข้าวเขียวดีค่ะ
เขียวดีแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จากนี้ไปขั้นตอนในการที่จะป้องกันกำจัดศัตรูพืชจะใช้ตัวไหนต่อครับ
อืมก็น่าจะใช้ ยา
เชื้อรา
เชื้อราแล้วก็ หนอนกอค่ะแล้วก็หนอนม้วนใบค่ะแล้วก็ตัวแบคทีเรียค่ะ
หนอนกอ อ๋อ ในปฏิทินเนี่ยของพี่ชนะมีใช้ตัวไหนของหมาแดงไปบ้างแล้วครับ
ก็มีไทแบกกับ
ตั
เบน
วยาเชื้อราเบนวิลลี่
เบอรี่ ใช่เบนเบอรี่
สารคาร์เบนเดซิม
ครับ
ใช้ป้องกันกำจัดพวกโรคไหม้เนาะตอนนี้ข้าวที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยอายุประมาณกี่วันแล้วพี่ชนะ
ประมาณ40กว่าวัน
40 กว่าวันนะครับ
คิดว่าข้าวที่เราทำอยู่เนี่ยพึงพอใจในที่เราทำเนี่ยสักประมาณสักขนาดไหน
80-90% เลยละเพราะว่ามันดีกว่าคราวที่แล้วเยอะเลย
ใช้ยาคุมตัวไหนมา
ใช่ ข้าว
ดารานิว
ดารานิวใช่อันนี้ใช้ยาคุมดารานิวมันจะคุม
แล้วแปลงนี้มีอุปสรรคในเรื่องน้ำท่วมไหมที่ผ่านมา
มัน ก็ไม่มีนะ
ที่ตอนเราฉีดยา
ไม่มี
แปลงนี้ไม่มี
ไม่มี มันเพิ่งจะมาขึ้นมาตอนนี้มันก็ไม่ท่วมแล้วข้าวมันโตแล้ว
มาดูด้วยนี่ก็ถือว่าพอใจในอันดับหนึ่งที่ว่าลูกทีมทำได้ขนาดนี้ก็โอเคครับครับ
ใช่
น้ำค่ะน้ำท่วมน้ำท่วม
เนี่ย
ฉีดยาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำท่วม ท่วมทีก็
ที่จริงผลงานมันน่าจะออกมาดีกว่านี้แต่บังเอิญมาเจอปัญหา
น้ำใช่
เจอพูดแบบ
เราฉีดยาคุมหญ้าอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วใส่น้ำเต็มแล้วตอนนี้ฝนตกมาน้ำท่วม 4-5 วันเราก็ต้องปล่อยน้ำทิ้งข้าวมันก็ย่อยลงตอนนี้ข้าวดีดขึ้นมาแซงข้าวที่เห็นเป็น เกาะๆเนี่ยค่ะ
จะแก้ในเรื่องต่อไปก็น่าจะแก้เป็นด้าน หนอนเพี้ยเชื้อรา
ใช่
เพราะว่าต้นมือนั้นคงแก้ไม่ได้แล้วล่ะคราวนี้นะเพราะว่ามันมีอุปสรรคเกี่ยวกับน้ำท่วม
น้ำท่วม
ครับเท่าที่ อยู่ใกล้ๆร้านแล้วก็เคยผ่านมาดู ถ้าต้องการเข้าโครงการขอเชิญมาสมัครได้ที่ร้านสุเทพการเกษตร ร้านสุเทพการเกษตร ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 24/1 หมู่ 7 ตำบลเทพนคร อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร เบอร์โทร 088 171 7321
สวัสดีครับ ผมวิไลลักษณ์นุสนนะครับ เป็นตัวแทนของร้านศิริกิจหรือเฮียเล็กของเรานะครับผม
ตอนนี้เนี่ยในปฏิทินทำนาข้าวของหมาแดงพี่วิไลลักษณ์ใช้ตัวไหนไปบ้างแล้ว
ที่ผมจะเน้นคือไทแบก ผมจะเล่นตั้งแต่เล็กเลย
ไทแบก ไทแบกขี่แล้วเป็นยังไงเคยใช้มาก่อนไหม
ผมใช้มา2ฤดูแล้ว
เป็นยังไงใช้เพื่ออะไรทำยังไง
เพื่อให้ข้าวต้านทานโรคต้านทานแบคทีเรียให้มันมีภูมิต้านทาน
อ๋อ
มาฉีดไปแล้วว่ามันเหมือนมีความรู้สึกว่าข้าวอ่ะมันจะใบมันสะอาด และรากอ่ะมันจะเดินดีนะ
ใบจะ ว่า
ดิฉันป้าสมภารพระวงศ์
อ่า
ค่ะ มาจาก
ร้านไหนครับ
อะไรร้านสิริกิตค่ะ
ร้านสิริกิติเฮีย
เฮียเล็ก
เล็กนะฮะ
ค่ะค่ะ
เฮียตีเล็กนะครับเป็นผู้ส่งประกวดนะครับทีนี้แปลงที่ประกวดที่จะประกวดเนี่ยแปลงไหนครับป้าสัมพันธ์ครับ
ค่ะ ค่ะ แปลงนี้ค่ะ
แปลงข้างหลังเรานี่เลยนะครับที่ปักป้ายอยู่เนาะ
ใช่ ค่ะ
แล้วตอนนี้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ยาหมาแดงตัวไหนไปบ้างแล้ว
คุมเลนค่ะคุมเลนของไอ้ดารานิว
ใช้ตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะนั่นแหละนั่นแหละ
ดารานิว ผลิตภัณฑ์ต่อไปของหมาแดงที่ป้าสมพันธ์จะใช้คือตัวไหนครับ
ใช้ตัวนี้ค่ะบีวี่ค่ะ
แล้วไทแบกใช้ไหมกันแบคทีเรีย
ใช่ค่ะ
ใช้ด้วยใช่ไหมครับ
เพราะไทแบกใช้มาตั้ง
กี่นานหรือยังนานหรือยัง
2 ปีแล้วมั้งเนี่ย
สองดีไหมไทแบก
ดีค่ะใช้ตอนเข้าท้องดีมาก
เป็นไงบ้าง
จะไม่เป็นใบไหม้
ไม่เป็นใบไหม้
ใช่
ใบธงเขียวไหม
เขียว
เหรอ
แก่งเข้าออกมาสีแก่ง
ครับสวัสดีครับผมนายแฮกัญจนาครับผมเคยใช้มาก่อนแล้วครับ
ของหมาแดงใช้มาหลายตัวแล้ว
ใช้มาหลายตัวแล้วครับ
แสดงว่าตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยแปลงที่จะประกวดทำนานี่คือแปลงไหนครับแปลงนี้ป่ะครับ
แปลงนี้นะครับแปลงนี้ครับ
แปลงนี้นะครับ ช่วยให้พ่อแอช่วยเล่าให้คนทางบ้านได้ฟังหน่อยครับว่าแปลงนี้เริ่มปักดำตั้งแต่เมื่อไหร่ปักดำไปแล้วใช้ผลิตภัณฑ์หมาแดงไปไหนไปแล้วบ้างตามปฏิทินทำนาหมาแดงเนี่ยครับ
ก็ตัวนี้ครับ
ซีเลนบีมวี่
อ่าอ่า
ทวิตไลน์นะครับผมกันโรคใบไหม้ใบขีดสีน้ำตาลใบจุดสีน้ำตาล
ครับครับ ครับ เพราะว่าเพราะข้าวเริ่มโตก็ต้องป้องกันไว้ครับป้องกันไว้
ครับผมช่วงเข้าฤดูฝนนะครับ
ครับ
ก็ต้องป้องกันทั้งเชื้อรา
พี่ชื่อพี่วาสนาค่ะ มาจากสหกรณ์การเกษตรแม่ลาดนะคะ ทีมสหกรณ์การเกษตรแม่ลาดค่ะ คิดว่าลูกทีมต้องคว้าทองมาได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนงค์ทับทิมทองค่ะ เป็นสมาชิก
สหกรณ์การเกษตร
สหกรณ์การเกษตรแม่ลาด
พี่รงครับแปลงที่เราจะใช้ประกวดทำนากับหมาแดงเนี่ยแปลงไหนครับผม
แปลงนี้อะค่ะ
แปลงข้างหลังนี่ครับแปลงข้าวสวยๆนี่ครับ
ค่ะ
มีเทคนิคทำยังไงนะครับนี่ข้าวสวยมากจำได้ไหมครับว่าปลูกเมื่อไหร่ดำเมื่อไหร่เล่าให้ฟังหน่อย
ดำประมาณวันที่2พฤษภาค่ะ
ประมาณเกือบ2 เดือน แล้วได้ใช้ผลิตภัณฑ์หมาแดงตัวไหนไปบ้างแล้วครับ
ก็จะใช้อีมา
อีมาเมกตินนะครับผมทางสหกรณ์แม่ลาดพี่ปูเป็นคนจัดให้
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับผมแล้วเม็ดพันธุ์ที่เอามานี่พี่เห็นอย่างนี้พอใจไหมตอนนี้
พอใจค่ะ
ถือว่าผลิตภัณฑ์ของหมาแดงตามปฏิทินหมาแดงนี่ช่วยได้
ค่ะ
รบกวน
รัศมีศรีภูมาค่ะ
แปลงที่จะมาแข่งขันนี่คือแปลงไหนแปลงนี้หรือเปล่าครับ
แปลงนี้ค่ะ
ตอนนั้นป้าจำได้ไหมว่าปลูกไปประมาณช่วงไหน
ประมาณวันที่5 พฤษภาค่ะ
5 พฤษภานะครับวันนี้วันที่27 มิถุนายน2 เดือนกว่าๆหลังจากที่หว่านไปแล้วนี่ใช้ผลิตภัณฑ์ปฏิทินหมาแดงตัวไหนบ้างครับ
2 เดือนกว่า ไทยแบกค่ะ
ไทแบกเนาะ
ค่ะ
ดีไหมใช้2ตัวไปแล้วช่วยข้าวมันดี
ดีค่ะ ข้าวดีค่ะ สวยดีค่ะ
แล้วช่วงนี้ฝนกำลังตกมาเนี่ยช่วงนี้จะป้องกันยังไงมีหนอนไหมในแปลงได้เดินดูบ้างไหม
มันก็มีมั่งแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะคะไม่
ยาหนอนนะ อ๋อ
มันก็มีมั่งแต่ก็ไม่เท่าไหร่มันก็ฉีดไปก็มันก็หายมันก็นี้ไม่มี
มีบ้างนะครับ อ๋อส่วนมากคือพี่ปูที่สหกรณ์แม่ลาดเป็นคนจัดยาให้
ค่ะจัดยาให้
ก็คือตามปฏิทินของหมาแดงเลยนะครับ
ค่ะ